สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์ Green A Green B 085 776 0606 085 776 0707 สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วครับกับรายการรอบรู้ข่าวเกษตรและผมตูนวรัตน์วานิชวัฒนากุลนะครับวันนี้ผมมีเรื่องข้าวฟ่างมาฝากกันนะฮะข้าวฟ่างนี่ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ และก็ทนทานต่อความแห้งแล้งได้ดีนะครับนิยมปลูกส่วนใหญ่ก็ช่วงปลายฤดูฝนนะฮะผลผลิตเม็ดและก็ต้นส่วนใหญ่เนี่ยจะนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ในประเทศนะครับข้าวฟ่างถือว่าเป็นพืชที่โตง่ายครับโตได้ดีในดินเกือบทุกชนิดเลย แต่ว่าถ้าจะให้ดีสุดก็คือเป็นดินร่วนเหนียวระบายน้ำได้ดีนะครับเป็นพืชที่ต้องการน้ำตลอดฤดูปลูกได้ไม่มากเท่าไหร่ก็เลยเหมาะที่จะปลูกในที่นาหลังนาปีนะครับการเตรียมพื้นที่ก็ ไถดินให้ลึกประมาณ 15-20 เซนนะฮะเกือบสักไม้บรรทัดหนึ่งตากทิ้งไว้สัปดาห์ 2 สัปดาห์ พรวนให้ร่วนซุย ถ้าต้องการคุณภาพเมล็ดที่สูงเนี่ยก็พยายามปลูกช่วงหลังเก็บเกี่ยวนาปีทันที เพราะว่าดินยังมีความชื้นตกค้างไว้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นการปลูกแบบหว่านก็ให้ใช้เมล็ดข้าวฟ่าง 2-3 กิโลกรัมต่อไร่โรยเป็นแถวนะครับใช้เมล็ดพันธุ์ 2 กิโลต่อไร่ก็ได้นะครับก็ถอนให้เหลือ 10 ต้นต่อแถวนะฮะหลังจากมันเริ่มงอกขึ้นมาแล้ว ยาวสักเมตรหนึ่งหลังงอก 15 วันครับส่วนถ้าหยอดเป็นหลุมเนี่ยใช้เมล็ดพันธุ์ 2 กิโลต่อไร่ก็พอระยะระหว่างแถวประมาณ 60 เซนระยะระหว่างหลุม 30 เซนหยอดหลุมหนึ่งประมาณ 6-7 เมล็ด แล้วก็ถอนให้เหลือหลุมละ 3 ต้นหลังจากงอกมา 15 วัน เพื่อไม่ให้ในหลุมมันเบียดเสียดยัดเยียดกันเกินไปนะฮะแต่ว่าถ้าดินเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเลยนะครับถ้าดินอุดมสมบูรณ์ต่ำหน่อยก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เพิ่มเข้าไปเพื่อปรับปรุงคุณสมบัติของดินนะครับข้าวฟ่างโตประมาณ 3 เดือนก็เก็บเกี่ยวได้แล้วนะฮะหรือว่าหลังจากดอกมันบานประมาณ 30-35 วันนะครับเก็บเกี่ยวมาโดยตัดช่อตากแดด 2-3 วัน นวดแล้วก็เป่าลมต่ออีกวัน 2 วันก็สามารถเก็บไปขายได้แล้วครับตลาดข้าวฟ่างของเรานะฮะต่างประเทศเนี่ยจะอยู่ที่ฟิลิปปินส์คูเวตไต้หวัน บาเรน อาหรับเอมิเรตส์นะครับไปทางพี่น้องชาวแขกเยอะหน่อยนะฮะช่วงมกราถึงสิงหาปีนี้ปี 57 เนี่ยส่งออกไปยังประเทศต่างๆที่ผมว่ามาเนี่ยจำนวน 10 ล้านกว่ากิโลมูลค่า100 ล้านกว่าบาทเพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาเลยนะครับเพื่อจะเป็นทางเลือกให้พี่น้องเกษตรกรไทยหันมาปลูกข้าวฟ่างกันเถอะครับสวัสดีครับ